เตรียมเครื่องแกงหวายครับพี่น้อง แกงหวายใส่ไก่ อยู่ทุ่งนาเหมือนเดิมครับ กองไฟ นอนนานอนนาครับ ใส่เห็ดนางฟ้าครับ ใส่ไก่วันนี้ สับไปก่อนนะครับ มีน้ำยะนางครับ ครับ กำลังเดือดนะครับเด้อ เดือดแล้วเราค่อยใส่พวก นี่ครับ ดอกฟักทองนะครับ แล้วก็ชะอมหน่อยหนึ่งพอ ใส่เยอะ เดี๋ยวมันจะเกะกะเอาว่างั้นนะครับ เสร็จแล้วครับ แกงหวายตอนใหญ่ๆ เลย โอ้ มีแต่ตอนหวายครับ เจ้าของสวนทำเองพะนะ โอ้ ควัน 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 ครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่อง กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ